ชมรมเราเนาะ
วิเชียนฟาร์ม
ชมรมเราสองเลย
วิเชียนฟาร์ม บันดง
ลองเชียร์ยัง
บางแต่อยู่ในชุดเสื้อ
เสียแมนอะ
สีฟ้าครับ
น่าจะครบแล้วเพราะว่าไอ้วัดมันโอนมา
ก็นะ
ไอ้วัดมันโอนเข้าบัญชีไง ใช่ไหมน่าจะมี
ออยการเกษตรสีเหลืองครับ
ใครวะน่ะ
ผู้ตัดสินที่หนึ่งณรงค์จันน้อยผู้ตัดสินที่สอง
ใครวะ
วัดก้อยแพ้แล้วใช่ไหม
อาจารย์นิพนธ์รับแล
5,500ไอ้นิวกัน
เปิดไกลเลยครับแม่
วัดก้อย
เจ๊แค่ไหนมันในสนามบอลคนมันเยอะมันก็ตรงนั้น
บันดงเนี่ยมันก็เหลือ
ผู้ตัดสินฝั่งนี้ทำฟุตบอลหญิง รองแชมป์ประเทศไทยมาแล้วนะครับเนี่ย
และตัวเองก็เป็นนักบอล
เนี่ยไอ้คลอง
รองแชมป์ภาคเหนือไทยครับ
ของน้องเด็กคู่ต่อไปไง
ตัวเขาเองก็เป็นนักฟุตบอล
นั่นแหละยัง
เล่นให้สุโขทัย
ไอ้สองทีมที่ไม่ท่าแข่งไม่ได้ไม่ได้
รองแชมป์ภาคเหนือไทยครับ จบผู้ตัดสินโดยตรง ไปได้ไหมออยการเกษตร
ประกาศคู่
กลุ่มพลังวัยรุ่นความ
ประกาศคู่ต่อไปด้วยพี่
แพ้ใคร
ของน้อง อะไรของหนองเหล็กกับวิเชียนฟาร์ม
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับคลองหนองเหล็กกับวิเชียรฟาร์ม คู่ต่อไปเตรียมตัว
ไอ้คุณนี่โชคเข้าไปแล้วนะในฐานที่สอง ในชนะที่สอง
ถึงบอลก่อนไหม
แพ้ไปทั้งคู่เลย
โดนตัดบอลได้ครับลูกนี้
แพ้โชคทั้งคู่
เปิด ไม่มีใครครับฝั่งออยการเกษตร หักไว้ได้ครับลูกนี้กิตดา เปิดลูกนี้ นาทิพย์ผู้พบแม่ลูกนี้นาทิพย์บล็อกไม่อยู่ครับแถวสองรออยู่โอ้เข้าเพรสเร็วด้วยกันทั้งคู่เลยครับ จ่ายทะลุมา
บอลที่นี่เล่นกันเล่นกันดีนะ เล่นบอลไวดิแล้วก็ไม่โวยวายมากมายถ้าบอลตัดสินได้เวลานะ
ไอ้คือเมจิกมาเหรอ
บอลไงเฮียอะไรไม่รู้บอลกูบอลตาไปโวยวายหาย เบื่อ เราตัดสินแล้วเราเบื่อเลยรู้เลย
ปากกาเมจิกอะ
ลูกนี้
มีปากกาเมจิกมาไหม
ตัดบอลได้
ปากกาเมจิกมีไหม
ไม่มี
ไม่มีนับดิเงินเท่าไหร่เนี่ย
9,000
สัตว์ไก่ไม่เข้ากรอบครับลูกนี้ ลูกเปิดของผู้รักษาประตู บางแต่ ออกไปทางแบ็กซ้าย ออกกลางมา จิ้มหนีไม่ผ่านออยการเกษตรดักได้ครับกฤษดาคงสวัสดิ์ จิรายุม่วงแก้วเข้ากลางไว้พื้นหลังมา ให้กับบุรพาเขียวเรืองบุรพา
9,600 9,000
นราธิปผู้พรมเปิดออกซ้ายไป
ที่ไปกิ่งมายัง
ยัง
โอ้โหโดนสกัดตูมเดียวยาวออกมา
ยามจ่ายให้เรา
เอาเลย กลายเป็นดีครับ
น่าจะประมาณ500
เบียด
ไม่
อยู่ไหม
ไม่
เอาลูกนี้
ไม่ได้ของเลย
ยังบล็อกไว้ได้ครับ ออกเส้นหลัง
ไม่เคยขัน
ผู้ตัดสินณรงค์จันน้อยชี้ที่มุมธงให้ทางฝั่งทีมบางแต่ในลูกเตะมุมครับ
เดี๋ยวแกเข้าไป เอาเลยได้ไหม
โดยหมายเลข10สุวัฒน์แสงท่านั่ง
ข้างบนมันจะ
สุวัฒน์เปิดไปหน้าประตูสุวัฒน์ยิงข้ามคานครับลูกนี้
ต้อง15,000
0-0ครับ
ไม่รู้
รอบแรกนัดสุดท้าย
เอา ประกันออกไปก่อน
ของแต่ละทีม
มันจ่ายไปด้วยประกันนะแก
ของคู่นี้
กูเก็บไว้ เดี๋ยวค่อยถอนนะ
แยกประกันออกไปก่อน
โต้ลงมงกันมาถึงบอลแตะหนีออกมาได้ครับลูกนี้ เปิดทันทีดูดบอลลงได้ไหมเกี่ยวไม่ถึงครับสุวัฒน์แสงท่านั่ง คู่ต่อไป มันมีรายชื่อไหมแสงท่าเหล็ก
อยู่ในนี้เลย เดี๋ยวมี
คู่ต่อไปคือของหนองเหล็กกับวิเชียรฟาร์ม
สุดท้ายรอบแรก
ขอพบผู้จัดการทีมของหนองเหล็กด้วย
คู่สุดท้าย
รอบแรก
ผู้จัดการทีมคอน้องเหล็กมาพบกับฝ่ายจัดการแข่งขันที่เต็นท์กองอำนวยการด้วยครับผู้จัดการทีมคอน้องเหล็ก เข้าหลังฟาวผู้ตัดสินให้ได้เล่นลูกฟรีคิกครับลูกนี้ เดินสั้นเร็วมาพชรราชขวัญเปิดแม่ติดออยการเกษตรดักไว้ได้จ่ายมาครับลูกนี้นราธิปผู้พรม ไปให้กับธราวุฒิอัมอิมธราวุฒิมาโดนบล็อกออก
มีตัวนี้8
ของน้องเหล็ก มาพบกับฝ่ายจัดการแข่งขันด้วย ที่เต็นท์กองอำนวยการครับ
อันไหน200เลย
กฤษดาออกซ้ายมา ให้บุรพาเขียวเรือง บุรพาเปิดไกลลูกนี้ เอาตัดบอลได้ก่อนไหมลูกนี้นราธิปผู้พรม
เออ
ตามประกบติดเลยครับลูกนี้
9,000
ธราวุฒิอัมอิมบล็อกอยู่ไหมเอา หมายเลข 9ตัดได้ครับ
ขอให้บัตรมา
ภัควัฒน์ อินดีลัม
โอนเข้าบัญชีมา
โอ้ลูกนี้เปิด ถึงออกซ้ายไปทันไหมตรงนี้ไม่ทันครับ
9,000
วัฒนะเขียวแดง
9,500 9,500
หมายเลข6ไม่ทันครับพชรราชขวัญ
เอ้ย เป็นหมื่น 1,500
ตอนนี้ 15,000
ยัง 0-0อยู่ครับ สีฟ้าบางแต่สีเหลืองออยการเกษตร
เก้า
โอ้ ล็อก90องศาแต่งเข้าขวาแล้วยิงไกล โอ้เฉียดเสาสองไปเกือบได้ลุ้นเลยครับลูกนี้
15,000
เออ
15,000ของเราเล็กอีกทีมจะเป็น12,000
เออ
ใช่ไหม
จริงๆมันต้องประมาณ ถ้า12ทีมก็18,000
ของหนองเหล็กครับมา ผู้จัดการทีมมาพบกับฝ่ายจัดการแข่งขันที่เต็นท์กองในการด้วย
มันจะเป็น15,000นั่น สองทีม เพราะมันจะหายไป3,000นี่แล้วเพราะว่าทีมเจ้าภาพไม่ได้นั่น
พอเทมนี้ แมนมันจะ
ล็อกหนีมา
ใครเจ้าภาพอ่ะ
ทีมกูทีมเนี่ยทีมแมนไม่ให้แบบทีม
เปิดทะลุไป
ถามตรงนี้
ถามแมนดิมันให้เปล่า
บล็อกไว้ได้ครับ บอลมาถึงธนาวุฒิอำอิมธนาวุฒิจับบอลลั่นหนีมา
คุยกัน บอกมันไว้ป่ะ
โอ้โยกพาบอลไปได้ครับ
<coughs> พี่มาเขียนเลข รอบรอง
ถึงยิงมันเปิด
รอบแปดอะ
โอ้โหชนคานเด้งออกมา
แค่พูดไว้ว่าถ้าเกิด
กองหลัง
ถ้าทีม
ทันไหม
เนี่ยติด1ใน
ออยการเกษตร
3 อ่ะมันต้องช่วยแต่ถ้าติด1ใน 3ก็ไม่ต้องช่วย
ภควัตอินดีลำ
บอก
เข้ากลางมา นราทิพย์ผู้พรมเปิด
ทีม ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องคุยเลยมันก็ไม่รู้ว่ามันยังไงน่ะ
ลูกนี้
เออมันก็คิดว่าเราเข้าหนึ่งในสามมันก็ไม่ต้องออกมั้ง
ไม่ได้มาเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่แต่มันถ้าเกิดเราไม่ติดมันจะให้หรือเปล่า
ทำไมมันก็ต้องช่วย
มันต้องจริงๆ
ถ้าเกิดเราไม่ติดมันก็
ก็เราถ้าเป็นเราติด1ใน 3อ่ะมันไม่ต้องช่วยแต่ถ้าเกิดเราไม่ติดมันต้องช่วยไง
ต้องบอกว่า เดี๋ยวมันแค่ส่งเก็บราคาพอแล้ว
แล้ว ที่หนึ่งเอ
เดี๋ยวมุมขึ้นมาครับทางฝั่งทีมออยการเกษตร
ไอวัดก้อย วัดก้อยหนึ่งเอ
ฮัลโหลฮัลโหล
ก้อย เออ
อยากได้ขึงจังหวะนี้เหมือนกัน
นี่เป็น 13,000
แต่ฮึดสู้
ไม่รวมประกันนะ
ไม่เก่งศักดิ์ศรี
ตอนนี้เป็น 13,000
ออยการเกษตร
ของน้องเล็กมาให้ดีจะเป็น 15,000 แล้วนะ
จิรายุม่วงแก้วซัดไก่ไม่เข้ากรอบครับลูกนี้
ใครชื่ออะไร
ของน้ำเหล็ก
ยังไม่ได้
มีชื่ออะไรมี
ของน้องเหล็ก
โอนมาให้ใครเขาเอาบัญชีใครไป
เอาไปอีกแล้วลูกนี้นราทิพย์ผู้พบเปิด เกี่ยวพลิกไม่ได้เปิดย้อนกลับมา และผู้ตัดสินนิพนธ์
ก็ พยา อินทรี
เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกของคู่นี้ คนรับแล 0-0นะครับสีเหลือง
เฮ้ยเราเต้คู่ต่อไปไม่ใช่เจ้าภาพ PINC SCC
ออยการเกษตรสีฟ้าบางแต่สักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
SCC SCC แล้วเต้คู่ต่อไปน็อตบอกมันที่หนึ่งสายซีโชคสิริ โชคสิริเออ